สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องช้างเฝด พลายทองคำพลายทองแท่งเช่นเดิมนะคะ นี่ตอนนี้เราอยู่กับสองสาวเหมือนเดิมนะคะ เราอยู่กับสองสาวของเราเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ พี่อรไทยมาเล่นกับน้องไข่มุกนะคะ แล้วก็ได้เวลาจะกลับบ้านแล้ว พี่จะกลับบ้านแล้วนะคะ วันนี้ วันนี้พี่พี่อรไทยนะคะ มาเป็นแม่ค้านะคะ มาเป็นแม่ค้าผลไม้นะคะ แม่ค้าตัวน้อยๆของเรานะคะ มาเป็นแม่ค้า ร่วมกับน้องช้างช้างแฝดของเรานะคะ ตอนนี้แม่ค้าก็ขายผลไม้เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้เวลากลับบ้านนะคะ จะได้เวลากลับบ้านแล้ว ตอนนี้พ่อเต๋ยกำลังปลดโซ่ให้อยู่นะคะ อืมน้องไข่มุกก็มองตามพี่นะคะ
เอาไว้เก็บละร้อย โอ้ยเก็บละห้าร้อย
น้องไข่มุกก็มองตามพี่นะคะว่า พ่อเต๋ยนี่ทำอะไร พ่อเต๋ยจะพาพี่อรไทยไปไหนนะดู ดึงเอาไว้นะคะ
เออขับมาบ่ได้แล้ว
ดึงเอาไว้ดู ดู จับพี่เอาไว้แล้วนะคะ จับพี่เอาไว้แล้ว สงสัยน้องไข่มุกจะรู้แล้วนะคะว่าพี่อรไทยจะกลับบ้านนะคะ นี่ เริ่มกอดขาไว้แล้วนะคะ
รถคันใดแปลกๆมันบ่ได้ดอก
เรามาดูอาการของน้องไข่มุกนะคะ เรามาดูอาการของน้องไข่มุกหลังจากพี่อรไทยกลับบ้านนะคะ ทางนู้นกินผลไม้นะคะนูน สองแฝดของเรานะคะ ได้ผลไม้กินนะคะ ได้ผลไม้กิน อืม ผลไม้นะคะ ช่วงนี้ช่องของเรานะคะ ร่วมกับช่องของน้องอรไทยนะคะ ก็จะมีบริการผลไม้ออนไลน์นะคะ มาให้กับแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์นะคะ เสาร์อาทิตย์ที่เราเปิดบริการนะคะ <laughs> อย่างกับร้านนวดเลยนะคะ เปิดบริการ <laughs> เป็นช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ ยังไงก็ฝากแม่ๆทุกท่านนะคะ เข้ามารับชมคลิปของเราด้วยนะคะ เข้ามาร่วมให้กำลังใจ อ่า ครอบครัวของเราด้วยนะคะ โอ้ยตอนนี้ทองแท่งถึงกับคุกเข่ากินแล้ว คุกเข่ากินแล้วนะคะ ตอนนี้ กินไม่ทันพี่ กินไม่ทันพี่ทองคำหรือเปล่านะคะ อืม ลีลา ลีลาการกินของน้องช้างของเรานะคะ พี่อรไทยจะกลับบ้านแล้ว โอ้ยดูน้องไข่มุกเดิน กระวนกระวายแล้วตอนนี้ กระวนกระวายแล้ว รู้นะคะ รู้ว่าพี่จะกลับบ้านแล้ว อยู่ไม่เป็นสุขแล้วตอนนี้ จะกลับแล้ว พี่ไปแล้ว พี่เดินไปแล้ว ดูน้องไข่มุกมองตามนะคะ น่าสงสารมากนะ
ค่ะกลับบ้านก่อน
ไปลามาไหว้นะคะ สวัสดีค่ะ เสียงหวานมาเลยนะคะ เสียงหวานมาเลยไปแล้ว สาวเสียงหวานของเรานะคะ โอ้ดูน้องไข่มุกของเรานะคะ น้องไข่มุกก็ มองตามพี่นะคะ มองตามพี่นะ โอ้ยเหลื่อมอยู่บ่เป็นสุกแล้ว กำลังเล่นด้วยกันนะคะ เล่นด้วยกันกำลังติดกันเลยนะคะ สำหรับน้องอรไทยกับน้องไข่มุกนะคะ ติดกันแล้วนะคะ ตอนนี้ โอ้ทางนู้นก็แย่งกันกินอยู่นะคะ <laughs> พอไม่ไปเบิ่งว่าแม่นเบิดละตี <laughs> โอ้ยโกงดากแล้วต้องแข่งโกงดากแล้ว <laughs> โอ้ยบ่ทันได้เมิดดอกนั่น นี่ทางนี้น้องไข่มุกนะคะโอ้ยพี่สาวไปแล้ว พี่อรไทยไปแล้วโอ้ยน้องไข่มุกไม่มีเพื่อนแล้วตอนนี้ ไม่มีเพื่อนแล้วโอ้ยน่าสงสารพอไม่ได้เสือกมาเล่นแล้ว ดูนะคะ พี่กลับบ้านแล้วนะคะ นางก็จะเดินวนไปวนมานะคะ นี่ถ้าไม่มีคนอยู่นางร้องแล้วนะคะ นางร้องหาพี่อรไทยแล้ว พี่ไปแล้ว ดูทำหน้าน่าสงสารมาก เดินวนหาพี่นะคะ ตอนนี้ พี่ก็ต้องกลับบ้านนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะคะ ก็ต้องกลับบ้านนะคะ ไป อาบน้ำนะคะ ไปกินน้ำอาบน้ำนะคะ ได้เวลาพักผ่อนของพี่อรไทยนะคะ เดี๋ยวเราไปแอบส่อง เราไปแอบส่อง สองพี่น้องนะคะ เขาทำอะไรกัน มีกระมังใหญ่ๆอยู่ตรงนี้นะคะ ร่วมกับมูมู มูมูนี่แจมทุกคลิปเลยนะคะ มาแล้ว โอ๊ย โดนเข้าให้แล้วไง มูมูโดนเข้าให้แล้ว โดนขาหลังทองแท่งไปแล้วนะคะ ตอนนี้ ไม่เข็ดค่ะ ไม่เข็ด สงสัยอยากเจอทองคำนะคะ ดูนะคะ เดินหาพี่อรไทยนะคะ เดินวนหาพี่อรไทยแล้วตอนนี้ จ้า ต้อง ต้องหลอกล่อไว้ก่อนนะคะ นี่เอาน้ำให้กินก่อนนะคะ ให้นางใจเย็นนะคะ นี่ นี่ไง ร้องหาพี่แล้วนะคะ ร้องหาพี่แล้ว คิดถึงพี่แล้วตอนนี้ บ้านก็อยู่ไม่ไกลกันนะคะ ตรงข้ามกันนี่เองนะคะ นี่ค่ะเยื้องๆกันตรงนี้นะคะ ตรงข้ามกันนี่เองนะคะสำหรับบ้านน้องอรไทยกับบ้านช้างเฝดนะคะ คิดถึงพี่แล้วเดี๋ยววันเดี๋ยววันหลังเราจะพาไปหาพี่อรไทยบ้างนะคะ นี่ทั้งกินทั้งอาบนะคะ วันนี้อากาศร้อนนะคะ อากาศร้อน ได้ยินข่าวว่าจะมีพายุเข้านะคะ ได้ยินข่าวว่าจะมีพายุเข้าอยู่ช่วงนี้ ก็ เราก็เตรียมดูสถานการณ์เต็มที่นะคะพ่อไม่ปล่อยเรานั้น อึด้วย นี่ โอ้ยป่วนนี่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 อยากป่วนดีนักนี่ อืม โดนเข้าให้แล้วไง เดินหาพี่ต่อนะคะนี่ ไข่มุก จ้า อุ้ยเดินวนไปเดินวนไปนะคะ จ้า <laughs> เดี๋ยวดูสุดหล่อของเรานะคะ กินน้ำนะคะ อาทิตย์หน้านะคะ อาทิตย์หน้านะคะ อ่า พ่อใหม่กับแม่แป๋วนะคะ จะ เขาเรียกว่าอะไรจะ อ่า ขายผลไม้นะคะ ขายผลไม้ออนไลน์นะคะ ให้กับน้องช้างตกงานนะคะ ให้กับน้องช้างตกงานนะคะ ก็คือน้องโพทองนะคะ ที่แม่เคยลงคลิปไปแล้วนะคะ น้องโพทองนะคะ อายุหนึ่งขวบนะคะ น้องโพทองอายุหนึ่งขวบ เป็นช้างตกงานนะคะ กลับมาจากภูเก็ตนะคะ กลับมาจากภูเก็ต เราก็เลยว่าจะไปไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดขายผลไม้นะคะ เพื่อ อ่า เพื่อเป็นทุนในการซื้ออาหารให้กับน้องช้างนะคะ ยังไงก็คนไทยนะคะ คนไทยยังไงก็ไม่ทิ้งกันแน่นอนนะคะ ยังไงก็แม่ๆก็อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจกับช่องของเราด้วยนะคะ <laughs> เอาเอาอยากเจอขาหลัง อ่าเอาเอาเอามาเร็วมาเร็วมาเร็ว <laughs> โอ้ยช้างซุ้มนี้ไม่ธรรมดานะคะช้างซุ้มนี้ไม่ธรรมดา ลีลานี่เด็ดทุกเชือกนะคะ ขาหลังนี่มาทุกเชือกนะคะ มาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วโย่เดี๋ยวก็ผ่านมาหาแม่อีกนะคะทองแท่งกับแม่นี่ไม่ถูกกันนะคะ มาแล้วโอ้โห อ้าวนอนอาบน้ำเองจ้า นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเอ้ โอ้ยหูหลูบเลย นอนอาบน้ำเองนะจ๊ะ อืมได้กินน้ำอาบน้ำนะคะ แล้วก็จะเล่นนะคะนี่ ความสุขของเขานะคะแต่ละวัน โอ้ยคือสิเล่นก้อนดินก้อนใหญ่แท้ ความสุขของเขานะคะ โอ้โหได้ก้อนได้ก้อนดินมาเล่นนะคะ จากก้อนดินก้อนใหญ่ๆนะคะทำให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ไม่ยากเลยทองคำบอกไม่ยากเลย ทางนี้ก็อาบน้ำแล้วนะคะ เฮ้ย อาบน้ำหน่อยอาบน้ำหน่อยอากาศร้อนนะคะโอ้ย หมูมูก็ชอบวิ่งมาหาน้องช้างของเรานะคะ ชอบวิ่งมาหาเรื่องนะคะ โอเคค่ะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องช้างเฝดพลายทองคำพลายทองแท่งด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปของเรานะคะสุดท้ายนี้แม่ก็ขออวยพรให้แม่ๆทุกท่านนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนานะคะ เจริญในหน้าที่การงานนะคะคลิปนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ